มาเรื่องหัวใจมีเงาที่ถือเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของก้อยรัชวิน โดนัทมนัสนันและโตโน่ภาคิน ผ่านผลงานการกำกับของผู้กำกับภาพยนตร์เพื่อนภาคภูมิวงจินดาที่ผันตัวมาควบคุมการถ่ายทำละครเป็นครั้งแรกจึงนำเทคนิคการถ่ายทำภาพยนตร์มาใช้ในเรื่องนี้สมทบด้วยนักแสดงฝีมือดีอย่างแฟร์กันดล เอกบุษกร เจนเจนสุดาและนักแสดงอีกคับคั่งค่ะโดยเล่าเรื่องราวของนักข่าวสาวคนเก่งที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแต่ดวงวิญญาณของเธอกลับไปเกิดอยู่ในร่างของคนอื่นจนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมายค่ะ
ส่วนตัวแล้วดีใจที่ได้ร่วมงานกับ ทั้งพี่โดนัทแล้วก็พี่ก้อย
โดนัทโดนัท
ทั้งโดนัทแล้วก็ก้อยนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานด้วยเพราะว่า ก็ เห็นความสามารถแล้วชื่นชอบนะครับแล้วก็รวมถึงแฟร์ด้วยแล้วก็หลายๆคนนะครับ
หนักใจมากแล้วตอนที่ทำคลาสก็คือโดนัทต้องเล่นเป็นก้อยแบบเกือบ 100% ให้ได้จริงๆอะค่ะมันจะไม่เหมือนแค่รูปร่างหน้าตาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่านิสัยหรือว่า character อะไรเงี้ยก็คือต้องเล่นแบบตามก้อยเลย
เรารู้สึกว่ามันจะกดดันแค่ช่วงแรก และถ้าเราเริ่มถ่ายทำแล้วอ่ะมันน่าจะสบายขึ้น เพราะว่าเราก็ได้เจอกันแล้ว ได้เวิร์กช็อปกันแล้วอะไรอย่างนี้
ทำไมทุกคนเหงื่อแตก
มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันสนิทขึ้น ซึ่งมันก็เป็นข้อที่จะช่วยในการแสดงของเรา
แม้ว่าในวันบวงสรวงสาวก้อยรัชวินจะติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมพิธีได้แต่เชื่อว่างานนี้จัดเต็มความสนุกเข้มข้นให้แฟนๆได้ลุ้นไปตามๆกันแน่นอนติดตามชมหัวใจมีเงาทางช่อง 5 เร็วๆนี้ค่ะ